สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสนอ คู่มือการขอคืนหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้ค้าที่ได้รับการอนุมัติหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์จากธนาคารเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ยื่นต่อหน่วยงานเจ้าของโครงการ ซึ่งสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผู้ค้า เข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โพคิวเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ สอง ผู้ค้ากรอกรหัสผู้ใช้ รหัสผ่าน คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ อี จี พี เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สาม คลิกที่เมนู สาม ขีดฝั่งซ้ายมือ ขั้นตอนที่ สี่ คลิกเลือกเมนูค้นหาประกาศจัดซื้อจัดจ้างและเสนอราคา ขั้นตอนที่ ห้า คลิกกิจกรรมสำหรับโครงการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ หก คลิกเลือกคืนหนังสือค้ำประกันซองอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ เจ็ด ระบบจะเข้าสู่หน้าจอการคืนหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบจะแสดงเฉพาะโครงการที่ผู้ค้าได้ยื่นขอหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ และได้รับการอนุมัติหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์จากธนาคารเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ยื่นต่อหน่วยงานเจ้าของโครงการ ขั้นตอนที่ แปด ผู้ค้าสามารถคืนหนังสือค้ำประกันซองได้โดยระบุธนาคารที่ได้ยื่นขอหนังสือค้ำประกันซอง เลขที่หนังสือค้ำประกัน เลขที่อ้างอิงการขอ หรือช่วงระยะเวลาค้ำประกัน และกดค้นหา ขั้นตอนที่ เก้า เมื่อค้นหาโครงการที่ต้องการขอคืนหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์แล้ว คลิกที่รายละเอียดแก้ไข ในช่องหนังสือค้ำประกัน ระบบจะแสดงข้อมูลของหนังสือค้ำประกันซองอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาให้ ขั้นตอนที่ สิบ ผู้ค้ากดปุ่มบันทึกจะขึ้นป๊อปอัพ โปรดตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด กดปุ่มยืนยัน และขั้นตอนที่ สิบสอง กดปุ่มโอเค ระบบจะส่งข้อมูลการขอหนังสือค้ำประกันดังกล่าวให้ธนาคารผู้ค้ำประกันทราบ และแสดงไฟล์สำเนาหนังสือให้ผู้ค้าสามารถพิมพ์และนำไปยื่นต่อธนาคารผู้ค้ำประกัน เพื่อให้ธนาคารดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ผู้ค้าสามารถตรวจสอบสถานะการคืนหลักประกันซองอิเล็กทรอนิกส์ โดยกดที่เมนูขั้นตอนที่ สิบสาม สามขีดฝั่งซ้ายมือ เลือกเมนูค้นหาประกาศจัดซื้อจัดจ้างและเสนอราคา ขั้นตอนที่ สิบสี่ คลิกเลือกเมนูกิจกรรมสำหรับโครงการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ สิบห้า คลิกเลือกติดตามสถานะการยื่นขอหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ สิบหก เลือกธนาคารที่ยื่นขอหนังสือค้ำประกัน ระบุสถานะ แอล จี ถ้าไม่ทราบไม่ต้องกำหนดสถานะ ใส่ช่วงวันที่ยื่นเสนอราคา และกดปุ่มค้นหา จะแสดงสถานะ แอล จี ของหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้ยื่นขอไว้ จบขั้นตอนการขอคืนหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการ โทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด หก หรือ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก ขอบคุณค่ะ